ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อ โอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft แกล้งจีบแฟนนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งจีบแฟนเป็นอิโนสุเกะในร่างของผู้หญิงนั่นเองนะคะ ซึ่งหวานหาแบบ skin แบบอิโนสุเกะแบบเป็นผู้หญิงตอนถอดหน้ากากไม่เจออะทุกคนคือแบบหน้าเขาเหมือนผู้หญิงอยู่แล้วอะนั่นแหละหวานก็เลยแบบเอาปั่นๆแบบอิโนสุเกะใส่ชุด maid ดีกว่าเห็นไหมทุกคนน่ารักกว่าเยอะเลยแล้วก็มีโบตรงหัวด้วยนะคะ แล้วก็มีดาบคู่ใจของเขาตั้งสองเล่มเนี่ยมาหวานจะเอาให้ทุกคนดู skill ของอิโนสุเกะเลยแล้วกันนะ ซึ่งอิโนสุเกะแบบว่า อุ้ย เออหวานเคยทำไปแล้วแหละแล้วก็แบบ skill เขาโหดมากๆอ่ะ มันเป็นแบบเขาเป็นคนที่ใช้ปราณสัตว์ป่าทุกคน เพราะว่าอะไรว่าเขาโดนแบบเลี้ยงดู โดนหมูป่าเลี้ยงดูอ่ะหวานจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ มาแล้วก็มีนี่ ส่วนมากมันจะฟันแบบเหมือนเป็นคลื่นอ่ะ เพราะว่ามันปากมันเป็นแบบใบเลื่อยทุกคน แล้วก็มีนี้ หวานหาไม่เจออะไหนว่าปราณแบบสัตว์ป่าแบบที่มันแบบเห็นแบบ เออ นี่นี่อันนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นขาวๆตรงนั้นไหมน่ะอันนั้นคือค้างคาวทุกคน คือแบบไอเนี้ย skill นี้มันจะแบบสามารถเห็นอ่าสัตว์ หรือว่าเห็นคนเห็นอสูรอะไรเงี้ย มันจะสามารถสัมผัสได้ เดี๋ยวมาลองมาใกล้ๆตรงนี้ดูดิ อันนี้เนี่ยเห็นหมูไหมทุกคน นั่นนั่นนั่นน่ะ มันจะมีขอบขาวๆขึ้นนะคะ ก็คือแบบเราสามารถสัมผัสได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนั่นเอง ในดูซิมีอีกหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วนะ ก็นั่นแหละทุกคนเหมือนจะรอการเข้าเซิร์ฟมานะคะ ตาม step เดิมของเรานั่นเองนะคะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ ยูฮู
โอเคผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต้มเดี๋ยวทุกคนนะผมนะ
น่าเข้ามาแล้วทุกคน
แล้วก็วันนี้ครับทุกคนสังเกตอะไรปะ
<laughs> เห็นฉันไหม เห็นฉันหรือเปล่า
ทุกคนดูไหมครับสิภาพไม่เหมือนเดิมทุกคนคือภาพมันแบบสวยมากครับก็ก็เพราะว่าพี่แบบว่าลง
ไม่ครับทำไมวะ อะไรวะ
shader มาทุกคนนะ
ไม่ได้ลงอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็วันนี้แล้วก็อยู่ใน mod ของดาบพิฆาตอสูรเหมือนเดิมนะผมนะ
ใช่แล้ว
ก็วันนี้เราก็จะมา
ไหนดูซิเราจะแจกดาบไหม
จีบสาวเหมือนเดิมทุกคน แล้วก็
จีบสาวอีกแล้วอ่ะ โอ้
อย่างเคยผมนะ
ไม่ชอบเลย
อย่าลืมเช็คว่าพี่หวานอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับ
เฮ้บ ได้ครับ เช็คเลยครับ
นี่ครับทุกคน
นี่แน่
คือแบบไม่อยู่นะครับผมเอ้า
เอาลงตรงหน้าเลย เอ้ยเข้าตัว
แล้วดาบไปไหนวะเนี่ย เอ้า
<laughs> ไม่เห็นหรอก
เฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอก
ดาบตกมาจากฟ้า
ใช่แล้ว
ก็นะครับผม shader คือสวยมากครับผมนะแล้วก็คำถามในคลิปนี้ครับผมนะ
เราจะเอาอะไรอีกดีนะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนะครับผมเกี่ยวกับว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ
แกล้งอะไรกันดีอ่ะเอาเลือดแบบ ดูสิ
คำถามในคลิปนี้ถามว่า
ถามว่า
shader สวยหรือเปล่าครับผมนะ ถ้าสวยก็นั่นแหละครับ
เอิ่ม
บอกสวยไม่สวยบอกว่าไม่สวยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ
ก็นึกว่าจะมีอะไรที่แบบอันนั้นกว่านี้สิ
ก็มันเป็น shader ที่แบบ
แล้วก็
อู้
time set
ตอนคืนยิ่งสวยเลยอะแต่แล้วว่าแต่มันตอนคืนได้ไงอะเอาเอาเช้า
แล้วก็ day <laughs> แล้วก็ time set night
เฮ้ยเช้าแล้วทุกเอา เอามืดเอา
หรือทำเซตเดย์
มีดาวด้วยทุกคนดูสิ
ฮึบใช่มีดาวด้วยไหนว่าดาว
เอาเอาเช้า แปลกๆนะผมว่า
แล้วกัน
ผมผมว่ามันแปลกๆอะโอ้
ไหน
ผมว่าเข้าบ้านก่อนดีกว่า
เฮ้ยทุกคนนั่นตัวอะไรอะมังกรของ
คือพอมันมี shader อ่ะมันทำให้แบบว่าเกมมันน่ากลัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อมังกรของอันนี้ น่ากลัวดูสวยนะมันต้องสวยสิ
ในเวลาเดียวกันนะครับ นะ
ที พี การอยู่ไหนสิ
ตอนกลางคืนก็จะน่ากลัวนะครับเวลามี
ฮึบ
shader นี่มีอาหารด้วยนะครับแล้วก็เนี้ย
โอ้ เราจะเราจะเลือดอ้าว
ว่าแต่นี่มันเป็นดาบของอะไรอ่ะเป็นดาบของอินโนสุเกะปะ
ว่าจะวาง ใช่
เดี๋ยวลองใช้ดูสิ
อ่ะ
โอ้คมเขี้ยวที่สี่นะครับ
เฮ้ยกัน
เรียกว่าคมคมเขี้ยวที่หนึ่งนะ
ไม่เข้าตัวเลยหรือไง
คมเขี้ยวที่สาม อะไรประมาณนี้เก็บคมเขี้ยวที่สี่นะครับ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
วันนี้ลิ้นมันพันนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม
มันต้องเข้าตัวหน่อยสิไม่เข้าเลยเหรอ
ก็ลิ้นพันทุกวันแหละ นี่ครับโอ้นี่ก็เป็นปลาของอินโนสุเกะนะครับ
เนี่ย ไม่เข้าเลยจริงๆเหรอ กวนปะเนี่ย
ถ้าเราฟันเจ้าเนี่ยโอ้มันมันก็จะไล่ตีแล้วนะครับ
ไม่เข้าเลยจริงๆเหรอ
เราก็จะต้องหนีเข้าบ้านนะครับ
ได้เข้าไปเลย
นี่หนีเข้าบ้าน แน่แน่จริงก็เข้ามาสินี่เราจะฆ่าเขาเรียกว่าเจ้านายของแกด้วยนะ
ฮึบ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  ฮึ
นี่เราฆ่าเจ้านายแกจนตายด้วยแหละแด่เอ้ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบนี่แน่นี่แน่
ผี เฮ้ยผี เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรทุกคนแต่ไอ้ลูกเกมเข้ามาไม่ได้นะครับเฮ้ยมีเลือดด้วยอ่ะเอ้ยฝนตกมาเป็นเลือดเหรอ ดูน่ากลัว
แล้วก็เอาเป็นอันนี้
นี่ไอ้เจ้ากอเลมนี่คือศพของเจ้านายแกนี่โยนโยนทิ้งไปเลย
ฮึบ นี่นี่ไงศพอ่ะนี่ไงศพ
เจ้านายแกอยู่ตรงนั้นไง
นี่ไงศพ
เป็นไงล่ะโอ้
นี่ไงศพ
มันมีศพคนตายไปหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
มาได้ไงหรือว่าเราจะโดนแกล้งวะทุกคน
ไม่โดนหรอก
ผมว่าเราไม่น่าโดนแกล้งนะครับ
ไม่น่าโดนหรอกไม่โดน
งำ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 แล้วทำไมเขาต้องให้ดาบอินโนสุเกะมันด้วยวะผมไม่เข้าใจเลย
ไม่ใช่ไม่น่าไม่โดนเลย
คมเขี้ยวที่เจ็ด
การออกมาช้า การช้า
อ๋อคมเขี้ยวที่มันจะใช้ในการหา monster เอ้า
การช้าการช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การไม่ยอมออกมาสักที
อะไรอ่ะ
การไม่ยอมออกมาสักที
เมื่อกี้ผมเห็นหมูบินได้แป๊บนึงนะ
ที เอ็นทีไหนวะ หมู
ตาฝาดหรือเปล่า
หมูไหนวะ
อ๋อสงสัยตาฝาด
หมูไหนวะหวานก็ไม่เห็นตัวเองนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมผมผมเห็นอินโนสุเกะใส่ชุด maid อ่ะเหมือนอินโนสุเกะร่างผู้หญิงเลยทุกคน
เห็นตอนไหนวะ
เฮ้ยหรือว่ามีคนแกล้งวะ
เห็นได้ไงน้ำยาก็ไม่ได้หมด
เฮ้ยแต่แต่พอหันมาอีกทีมันก็หายไปอะทุกคน
เห็นได้ไง
สงสัยน่าจะ bug นะครับไม่มีทันจิโร่เลยครับว่าสวัสดีทันสวัสดีทันจิโร่
เฮ้ยงั้นก็อันตรายงั้นก็อยู่ใกล้กันไม่ได้ดิถ้าการเห็นน่ะ
อืมนายนี่มันก็หน้าตาไม่หล่อแล้วฉันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว เอาผิดอัน
เฮ้ยได้ยินเสียงลูกซอมบี้นะครับ
อุ้ยทุกคนผิดอันแป๊บนึง
มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีนะครับ
ฮึบ ฮึบฮึบ
บ้านหลังนี้มีอะไรไหมเอ่ย
ต้องอันนี้แล้วกัน
ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ การอยู่ไหนวะอ๋อ
เจอโอ้
อยู่ตรงนี้สินะเราก็จะ
โอ้ creeper ทุกคน
ตึ๊บ
เออมันไม่มันไม่มีอสูรจริงเหรอ
ตูม การอยู่ไหนวะ
ผมคิดว่าผมน่าลง mod มาถูกกันนะครับแต่มันไม่มีอสูรนะ
การอยู่ไหนวะ ไม่มีอสูรเนาะ
มีบ้านในป่าด้วยนะ
เดี๋ยวหาอสูรให้
โอ้
โคคุ
มีแต่พวก monster ทุกคนไม่มีพวกอสูรเลยอะแบบ
อันนี้แล้วกัน
มุซงมุซันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวโคคุชิโบให้เลยไปถ้าเก่งขนาดถ้าคิดว่าทำได้ถ้าคิดว่าจัดการได้เอาเลยเลยโคคุชิโบใจ
นี่ครับ Enderman ตาเขาก็เรืองแสงหน้า หน้าก็สวยนะครับ ผสมน่ากลัวนะครับโอ้โหศพคนเต็มหมดเลยอะ
ทึบ
โอ้ย
โอ้เรียบร้อยการกับกระเด็นเลยทุกคน
อะไรอะโคคุชิโบ
เห็นไหมเป็นไงล่ะ
มาจากไหนอะเฮ้ย
ทำเป็นแบบพูดว่าแบบเอามูซงมูซันเจอโคคุชิโบไปสิ
ไม่อยากอ้อ เอ้ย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 อย่าเข้ามาเอ้ยโอ้โหตายทุกคนต้องวิ่งหนีทุกคนเราต้องวิ่งหนี
เนี่ยเจอโคคุชิโบก็จอดแล้ว อุ้ยหนีทันไหม
เราต้องวิ่งหนีทุกคนต้องวิ่งหนี
หนีทันอู้ไม่ทันแน่เลยอะ
มันไล่ตามเราอะไอ้ลูกโกเลมจัดการมัน
ไม่ทันแน่ ไม่ทันแน่ๆเราจะดึง
ผมว่าโดนพาจะตายแน่เลยไอ้ลูกโกเลมเรา
ดึงการมานี่ดีกว่า
เราต้องวิ่งหนีทุกคนเราต้องวิ่งหนีอะไรอะ
ทีพีฟรีโต๊ดหา โฟเกน ฮึบ
จิทันจิโร่มาช่วยเหรอ
นี่คือการช่วยชีวิตของดิฉันนะคะ
เฮ้ย อะไรอะ งู งูสู้กับคนยักษ์เหรอ
งูอะไรวะ ไหนวะงู
เราไปช่วยแล้วกัน
ฮึบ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 การเห็นไหม
นี่แน่เอา ไม่นะใช้ปานผิดอ้าจะตาย
การจะเห็นไหมฮึบ
นี่แน่ฮึบฮึบ
โอเคฉันมาแล้ว
ฮึบนี่ตายไปซะ
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว
เราได้ดาบใหม่ไหมทุกคนเป็นดาบน้ำนะครับแต่เราไม่ใช้เราใช้ดาบของ
การอยู่ไหนวะ อ้าว อ๋อนั่นไงนั่นไง
อิโนะสุเกะนะครับ
ฮึบฮึบ
นี่ อะไรครับ
ฮึบ
อะไร
ฮึบ การทำไงให้การเห็นเราดีวะ
เข้ามาเอ้ย
เราจะวิ่งไปแถวๆนู้น
เอ้ย ใครอ่ะ
เราจะวิ่งไปแถวๆนู้น
เอ้ยไอคนนี้ไงที่ผมเห็น
ฮึบฮึบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจะไปไหนจะไปไหนเจ้าหมู
ฮึบ ฮึบ นี่ไงฮึบฮึบ
เอ้ยน้องหมูจะไปไหนหวัดดี
ฮึบฮึบนี่แน่ สู้
หวัดดีเขาชื่ออะไรอ่ะอินโนเหรอ
สู้ สู้ สู้
ไอโน
สู้ อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยหวัดดีไอโน
อีโนไม่ใช่ไอโน
หวัดดี
นี่แน่
อ๋อเขาไม่คุยกับผมอะ
อ่ะนี่แน่
เฮ้ยไอโน
อีโน
หวัดดี อิโนสุเกะคือเป็นผู้หญิงแต่เมื่อไหร่เนี่ยคือผมเอ้า
ไม่ใช่ ไอโนค่ะ
อีโนไม่ใช่ไอโนไอโน
อีโน ไม่ใช่ไอโนค่ะ
อีโนอ๋อหวัดดีอ๋อโอเคโอเคอีโนอีโนหวัดดีค่ะ
อีโนไม่ใช่ไอโนค่ะ
นี่เธอเป็นผู้หญิงเหรอเธอเหมือนอิโนสุเกะมากเอ้ยเดี๋ยวฉันปกป้องเธอเองฉันเป็นผู้ชายที่เก่งมากๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อิโนสุเกะ
เฮ้ย ผู้หญิงจริงไหมเนี่ยสงสัยต้องถอดหน้ากากมาดูแล้วแหละ
เป็น พี่
อิโนสุเกะเป็นพี่อ๋อนี่เป็นน้องสาวอิโนสุเกะ
ไม่ได้ ใช่ค่ะใช่
เฮ้ยแล้วทำไมถึงใส่ชุด maid อ่ะเป็น maid เหรอ สนใจมาเป็น maid บ้านพี่หรือเปล่าน้อง
ได้เหรอคะ ได้เหรอคะ
มุกอะไรวะเนี่ย ได้เหรอคะได้สิครับผมเนี่ยบ้านพี่อยู่ตรงนู้นไงเนี่ยเห็นปะที่เป็นปราสาทอ่ะ
<laughs> เขินจังเลย
บ้านหลังใหญ่ที่สุดเลยนะเนี่ยจะบอกไว้ให้
อ๋อ โอเคค่ะโอเคโอเคง
จะไปจริงเหรอ
ั้น ไปค่ะไป
งั้นก็ไปกันเลยดีกว่านะเฮ้ยถือดาบสองดาบเหมือนอิโนสุเกะเลย
ใช่แต่เราจะเก็บไว้ก่อนนะฮึบ
นี่เจ้าหมูโง่ มันเป็นมื้อค่ำให้เราสองคนซะ
มือค่ำเฉยเลย
นี่เรามีเขาเรียกว่ามื้อค่ำนะครับนี่คือแบบว่าเอาไว้แบบ
เดี๋ยว งั้นเอาอันนี้ไปก็ได้อะ
ดินเนอร์อะ
อันนี้ดีกว่านะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยจิยูกำลังสู้กับคุกกี้โบ
ไหนวะเอ้ยอย่าไปเราอย่าไปสนใจ
เออเราเข้าบ้านก่อนกว่านะ
อย่าไปสนใจเลยดีกว่าเพราะว่าอิโนสุเกะก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันยกเว้นว่าจะทับคิว
เออเจ้าเออ อะไรนะ อิโน่เหรอ ไปเข้าบ้านเรากันดีกว่านะที่รักเฮ้ย
ได้ค่ะเข้าบ้านดีกว่า
พูดผิด
ที่รักด้วยนะ
อิโนะพูดผิดแล้วพูดผิดว่าเป็นเราพูดเราเรียกว่าที่รักเฉยทุกคน
ใช่ค่ะใช่ เอาเตียงแล้วกันนะเตียงเตียงเตียงเตีย่งเตียงเตียง
นี ว่าแต่มีเตาเผามันไม่มีเตาเผาอะ
เตียงสีส้ม
มันมีชุดแบบผ้าสูนด้วยโอ้ใส่ชุดก่อนแล้วกันเพื่อความหล่อเท่นะครับอิโนะจะได้แบบว่าหลงรักเราไง
ฮึบ เอาบ้านตัวเองจริงปะเนี่ย ฮึบ ฮึบ
เราจะได้แบบไม่ต้องไปจีบให้เสียเวลานะทุกคน
What the fuck ใส่ชุดปุ๊บคือจะรักปั๊บเลยเหรอหรือไง
มี อ่ากระดูกนะทุกคนกระดูกเอาไว้ให้น้องหมานะครับ
เราจะจีบการเอาดอกไม้ให้การดีกว่าทุกคน แล้วการอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคโอเคนี่ไง
ถ้าเราแบบเอากระดูกไปจับหมาให้อิโนะจะเป็นยังไงนะอิโนะน่าจะชอบนะครับ
อ่ะ ดอกไม้อะ
อะไรดอกไม้
อ๋อนี่ไงอ๋อนึกว่าการหายไปไหน
เฮ้ย ทำไมถึงให้ดอกไม้เราอ่ะ
เออ เดี๋ยว
โอ้โหเธอชอบเราหรือเปล่าเนี่ยโอ้
ชอบนะคะ
ให้มันทุกดอกเลยอ่ะมีดอกทองด้วยนะชอบนะคะอยากได้อยากอยากได้แหละ
อยากได้ <laughs>
อยากได้ใจหรืออยากได้เราเป็นแฟน
อยาก ค่ะ อยากได้ใจค่ะ
เอ้ ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใจค่ะ
<laughs>
ได้เลยอิโนะแต่เราขอใจอิโนะก่อนได้ปะอิโนะจะต้องเปิดหน้ากาก
ให้ไปแล้วนะ
เข้าใจปะ ให้ไปแล้วนะ
เปิดไม่ได
ยุ้ยแต่อิโนะจะเปิดหน้ากากเพื่อกันพิสูจน์รักแท้ไม่เปิดไม่ได้
้ พี่ไม่
ทำไมอ่ะ
ให้เปิด
ติดเทปกาวไว้เหรอ
พี่ไม่ให้เปิด
พี่ไม่ให้เปิดอ๋อโอเค ไม่เป็นไรอิโนะ
มัน เป็น
แต่ฉันว่าอิโนะต้องยังสวยนะ
กฎ
มันเป็นกฎแล้วเราจะจูบกันยังไงอิโนะไม่นะอิโนะ
อ่า จุบมือ
จะให้ฉันจูบกับจมูกหมูป่าจริงเหรอ
จุบมือ
จุบมือได้เลยอ๋อจุมพิษเหรอได้เลยนะ
ใช่
จูบ
<laughs> นี่คือการจุบเหรอ
จุมพิษจุมพิษจุมพิษมือ
กิน อะไรอีกไหมคะ
<laughs> เอากระดูกไหมอิโนะ
ที่รัก
กินอะไรอีกไหมคะที่รักเอ้ยเราเป็นแฟนแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่าเอาเป็นอูด้งไหมอยากกินอูด้งจัง
อุ้ย อุด้งเหรอได้ได้
อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว เอาอันนี้เอาไปไหมเอาไปไหม
เฮ้ยศพคน ทุกคนมีศพคนเอ้ยอีอิโนะมีศพคนด้วยอิโนะ
อ่ะ เก็บ
เธอไปเอาศพคนมาจากไหนเนี่ย
มาค่ะ
โยนทิ้งไปเลยไอ้นี่มันกินไม่ได้เก็บมา
เก็บมา
มันกินไม่ได้นะอิโนะเข้าใจไหม
งั้นเอาอันนี้ไป
โอ้ยอิโนะนี่ก็กินไม่ได้เหมือนกันอิโนะออกไป
แขนอ่ะอูด้ง
เดี๋ยวถ้ามีคนมาเห็นเขาจะเรียกว่าเราเป็นฆาตกรนี่นี่นี่ไงอูด้ง
เออ แต่อูด้งกินไม่ได้นะอย่างอื่น
ขอบคุณนะแต่ฉันยังไม่หิวเลยอะน่าจะยังกินไม่ได้แหละ
เอาเค้กไปแล้วกันเค้ก
อืม ว่าแต่อิโนะล่าศูนย์เก่งไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
โอ้มีเค้กด้วยขอบคุณนะอิโนะ
ไม่เก่ง
อืมอร่อยมากเลยอิโนะ
ค่ะ
ว้าว
ขี้กลัว
โอ้พระจันทร์สวยจังเลยอ่ะไม่เก่งค่ะ
ขี้กลัว
ขี้กลัวอ๋อ
ใช
ขี้กลัวก็ก็หลบอยู่หลังพี่ไปนะน้อง
่
เฮ้ยดูดูพระจันทร์ดิอิโนะสวยมากเลยดูสิ
เขินจัง สวยมากเลยมันก็คือพระจันทร์ธรรมดาเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่
ว้าว
shader ไม่ได้ใส่ texture อะไร
พระจันทร์กำลังจะตกดิน
ใช่หรอ
เขินจังเขินอะไรอิโนะ
โอ้โห เปล่าค่ะเรามา time set ดีกว่า time
เฮ้ย
set
มี Enderman นะทุกคน
day
อิโนะ Enderman มันมันมันกำลังจะฆ่าฉันน่ะ อิโนะจ๋า
time set แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้
ไหนอะ โอ้
อิโนะช่วยฉันด้วยได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอิโนะ
ได้สิ รออะไรอะ
เฮ้ยอิโนะจัดการมันเลยเหรอ
แล้วไปมองมันทำไมล่ะ
อิโนะสู้ๆนะอิโนะอย่าตาย
แล้วไปมองมันทำมันตายยังวะ
เข้าใจไหมอิโนะ โอ้ย
ยังไม่ตายนี่หว่า โอ้โหนี่ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยอิโนะฟันทีกระเจิงกระเด็นเลยทุกคน
เออ
โอ้ยอิโนะทำไมโหดจัง
อยู่แล้ว
โคตรโหดเลยอ่ะ โอ้เช้าแล้วโอ้เอามืด นี่มันวันโลกาภินาศเลยไงเนี่ย
ตอนนี้ก็เสียงดัง
วันโลกาภินาศ
เสียงดังเออปิวไปซะ
โอ้พระจันทร์สีส้มนะครับ
ปิวไปซะ
พระจันทร์ตกดิน
ตายยากจังอ่ะปิวไปไหนละหรือว่ายังไม่ตาย
โอ้
ตายแล้วแหละ
ที่จริงนี่ก็ไม่ใช่บ้านหรอกทุกคนแต่เราจะไป
เอ
ออกไปหาเตียงนะครับออกไปหาเตียงมามานอนกับอิโนะ
เตียงอยู่นี่
แล้วเราก็จะมีลูกด้วยกันนะทุกคน
เตียงอยู่นี่
นี่ทุกคนเป็นไงแผนการ
โอ้โห
แผนการในการเขาเรียกว่ามีลูกของฟรีโตส
แล้วคือการไม่เห็นใช่ไหมว่าเราวางเตียงไว้
นี่นี่มันเตียงใครเนี่ยเอาเตียงมาซะ
อาจจะ แต่ว่าเอา
เฮ้ยอิโนะมาทำไมแถวนี้เนี่ยอิโนะต้องมาอยู่ที่บ้านเข้าใจไหมไปทำกับข้าวรอไว้เลยไปเลย
ว่าที่พี่ผิดอ่ะ ได้ค่ะ ได้แล้วไล่เดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห
เฮ้ยดีมากอิโนะ เฮ้ย อิโนะนี่ใช้งานง่ายจริงเลยทุกคน
โอ้โห
โอ้ตรงนี้โอ้ตรงนี้มีกล่องนะครับเราจะขโมยทุกคนนี่มีเงินด้วยทุกคนมีเป็น emerald นะครับ
เรียกใช้งานปะโถ อาหารเนาะ ได้
มีดอกไม้ด้วยเอาไปให้อิโนะละกันเฮ้ยนี่มันเตียงที่สาม
อ่ะ นี่คืออาหารของเรา
โอเคนี่เป็นเตียงลูกลูกของเราดีกว่านะแล้วก็ฆ่าเด็กเวรตัวนี้ซะนี่ตายไปซะเด็กน้อย
นี่คืออาหาร ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอาให้การกลัวไปเลย
ฮ่าฮ่าอิโนะอิโนะจ๋า
ปึ๊
อิโนะทำอะไรอยู่จ้าเอาอิโนะ
บ ปึ๊บ
อิโนะจะเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
มีคนอุดเอาไว้อ่ะอิโนะมาเปิดประตูบ้านให้เขาหน่อย
ไม่เป็นไร ฉันเองเดี๋ยวฉันดึงนายมาเอง
อิโนะซัง น้าผมต้องเอาน้าผมจะต้องเขาเรียกว่าต่อบล็อกขึ้นไปแล้วถ้าอิโนะไม่ยอมเปิดประตูให้ผมนะครับ
จังไม่ใช่ซัง มาเลย
เอ้าอิโนะเอาอิโนะ เดี๋ยวอิโนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> ปีศาจ
อิโนะเธอพาผู้ชายคนอื่นเข้าบ้านเหรอ
ปีศาจเอา
มีเลือดด้วยอ่ะ
ปี
อิโนะจะทำอะไรลงไป
ศาจมา
เราเอาไปโยนทิ้งไปหนึ่งปีศาจมา
ใช่
อ้าวอิโนะมันมาได้ยังไงแล้วเตียงมาจากไหน
หามาให้
เตียงมันมาจากไหนอะอิโนะ ตอนแรกเราไม่มีเตียงไม่ใช่เหรอแล้วรู้ได้ไงว่าฉันชอบสีส้ม เขาหามาให้ขอบคุณนะ
ชุดไง
อิโนะอยากนอนดูดาวอ่ะ
สีส้ม
อยากนอนดูดาวอ่ะเราไปนอนดูดาวดีกว่า
ได้ ได้
ชุดไงสีส้มอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ต้องมี อ่ะ
อ๋อเราก็ทุบเตียงมาแล้วปักท็อตด้วยปักท็อตด้วยด้วยเพื่อความโรแมนติกอิโนะ
เอาไปเลย ได้ ฮึบ
นี่เพื่อความโรแมนติกทุกคน
นี่แน่
นี
นี่แน่
่
นี่แน่
เป็นไงอิโนะโคตรโรแมนติกอ่ะเรามานอนดูดาวดีกว่าอิโนะ
นี่ ได้ค่ะได้
นี่เราจะให้เขาเรียกว่า นี่คุณจะแต่งงานกับผมหรือไม่
<laughs> แต่งค่ะ
ชึบ
อ่ะเราเอานี้ให้การให้การไปนะ
ให้เงินด้วย เอ้ยขอบคุณนะอิโนะไอ้
ฮึบ ฮึบ
ไอ้กาโง่
ฮึบ ฮึบ
โอ้
ฮึบ
มันมาขัดจังหวะอิโนะไอ้อีกาเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไร เราให้เธอนะอิโนะ นั้นฉันขอนอนดูดาวก่อนนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอา ที่รัก
ฮะอะไรนะ
อะไร
อะไรนะ อะไรเหรอ
นี่นี่เกย์เหรอ
แกอะไร อะไรทำไม อะไรนะ อะไรนะ อะไร
เอ่ออะไรเนี่ยยาหายตัวไม่นะน้ำลายหายตัวทุกคนหายตัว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 
ฮะ อะไร <laughs> ไอตัวอะไรอ้ยแกคิดว่าแค่นี้เขาจะทำอะไรแกไม่ได้เหรอ
ไม่นะหายตัวเอ้ยุทุกคนเรารอดทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะที่ได้ทำการหายตัวแล้วก็รอดผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮะ <laughs> แปะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ